พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันจันทร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณเดวิด อาร์มสตรอง มิสซิสซิปปี สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง พระวจนะนิรันดร์ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมมาระโกบทที่ สิบสาม ข้อ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมาระโกบทที่ สิบสาม ข้อ สามสิบเอ็ด ฟ้าและดินจะล่วงไป แต่ถ้อยคำของเราจะสูญหายไปหาไม่ได้เลย คุณเดวิด อาร์มสตรองเป็นพยานว่า
ผมอ่านคู่มือภาวนาชั้นบนทุกวันมานานกว่า สามสิบห้า ปีแล้ว และเคยต้องเสียใจเมื่อสังเกตเห็นเครื่องหมายดอกจันข้างชื่อนักเขียน สัญลักษณ์ดอกจันดังที่อธิบายไว้ด้านล่างของกระดาษ หมายความว่าผู้เขียนเสียชีวิตก่อนเผยแพร่ฉบับนี้ เป็นเรื่องน่าเสียดายที่ผมคิดว่านักเขียนคนนั้นไม่เคยได้อ่านคำพยานชีวิตของตัวเองที่ถูกตีพิมพ์ออกมา ผมไม่รู้สึกแบบนี้อีกแล้ว แต่ผมขอบคุณนักเขียนทุกๆวัน แม้กระทั่งผู้ที่จากไปแล้วสำหรับสิ่งที่พวกเขาได้แบ่งปันกับผู้คนทั่วโลก ผมได้ตระหนักแล้วว่าสิ่งที่เราพูด ทำ เขียน และแบ่งปันความรักผู้อื่นจะคงอยู่ตลอดไป แม้ว่าเราจะก้าวผ่านโลกนี้ไปสู่โลกหน้า พระเยซูตรัสว่า ฟ้าและแผ่นดินล่วงไป แต่ถ้อยคำของเราจะไม่มีวันสูญสิ้นไป เป็นการปลอบโยนใจเราดังเช่นที่ทรงสอนให้เรารู้ว่าความคิด คำพูด และการกระทำดีทั้งหมดของเรานั้น ต้องอยู่ในพระทัยพระเจ้า จึงจะถือเป็นพรอันยิ่งใหญ่ ดังเช่นที่พระเยซูทรงสอนเราให้ดำเนินชีวิตเช่นนั้น ข้อคิดสำหรับวันนี้ ความรักที่ข้าพเจ้าได้แบ่งปันในนามของพระคริสต์จะคงอยู่ตลอดไป และช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐานสำหรับผู้อ่านและผู้เขียนคำพยานชีวิต คู่มือภาวนาห้องชั้นบน ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงอนุญาตให้การกระทำ ความคิด และคำพูดของข้าพระองค์ทั้งหลายได้เป็นพระพรไปยังผู้อื่น แม้ในเวลาที่ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายบนแผ่นดินโลกนี้ได้สิ้นสุดลงแล้ว อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ